สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม พบกับช่องของบ่าวแว้ครับ ครับมื้อนี้พาพี่น้อง มาเบิงอัปเดต ทำร้านกาแฟนาบัวนะครับเนาะ นี่ครับ ครับพี่น้องเบิงครับมาอัปเดตครับผม ว่าไปถึงไหนแล้วครับผม เฮ็ดหน้าบัวเบิดเลยครับผมตรงนี้ครับ จากเป็นหน้าเขา เป็นนาบัวครับผม ก็สิเฮ็ดเป็นแบบใดรูปแบบใดนะครับเนาะ มันจะยางยากเนี่ยครับ ดิน เหนียวมันแห้งนะครับเนาะ นี่ครับ มันจะเป็นตามรูปไปเลยครับตัวเอสไปเลยครับพูดไปฟังพุ่น เห็นไหมครับพี่น้องครับ ฟังพูนรอบเสาไฟนั่นครับเนาะ ครับผมนี่จะเป็นหน้าบัวนี่ครับปลูกบัวไว้เลยครับฟังนี่นี่เป็นบัวครับผม พี่น้องเขาเพิ่งแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ บ่าวแว่ช่องเขยสุรินทร์ Channel นะครับ เด้อ ครับผม นี่ก็มาถ่ายอัปเดตครับผม มาได้ถึงไหนแล้ว เดี๋ยวโทรไปถามรถแมคโครครับ รถแมคโครว่า อ่า ขอเป็นหลังปีใหม่ได้บ่ว่าสั่นพี่น้องโอ้คือโดนแต่เนาะก็อยากแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ นี่ก็สิเป็นต้นนี้ก็เสียวออกครับนี่ช่วงนี้เอาออกเนาะครับเนาะ เอาออกก็สิเฮ็ดเป็น สะพานเข้าไปในสวนครับผม เข้าไปในสวนที่ย้อนแสงเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ปลูกเฮ็ดหน้าบัวครับผม เฮ็ดหน้าบัวนี่ครับผมฟังพุ่นก็สิเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะนะครับเนาะ อ่าให้พี่น้องมาให้นมแกะแพะนมแกะเนาะครับเนาะ ฟังผู้ผมซูมเบิ่งครับผม บนไหนครับเห็นไหมครับ นี่ครับบนต้นไม้ไหนที่เป็นกอกลางนะครับเรื่องกลมๆเป็นกอกลาง ผมเสียสะพานจากคุณไปหาต้นไม้ต้นพูนครับ เฮ็ดสะพานครับผม ฟังพุ่นก็สิเทดินครับเทดินไปอีกครับ ให้มันเป็นอ่า เลี้ยงแกะเลี้ยงแพะนะครับเนาะวางแผนไว้เนาะครับเนาะพี่น้องเนาะจากสีใดหรือบ่ใดก็จังใดก็ รอติดตามเบิ่งต่อไปครับผม พี่น้องเขามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel นะครับเด้อ แล้วก็ถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ว่าหยัง อ๋อช่วงนี้ก็ โควิดก็หลายครับพี่น้องเอ้ย สายพันธุ์ใหม่ครับผม สายพันธุ์ใหม่นี่ อิหยังก่อนไมคอนโอไมคอนบอกครับเนาะ มันก็โอ้เป็นตาย่านเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาย่านครับ เป็นตาย้านครับ เนี่ย ฟังพูดเห็นน้ำบวกน้ำนั่นน้ำออกเด้อครับเด้อบ่ได้สูบเด้อครับเด้อ นะครับนั่นน้ำออกนะครับเนี่ยคุดนิดหน่อยนะครับน้ำออกครับ น้ำออกครับผม น้ำออกครับผม พาพี่น้องมาอัปเดตครับผม ก็ว่าวางแผนว่าน่าจะเสร็จภายใน สงกรานต์นี้ครับผมแต่ว่าจะเสร็จบ่เฮาก็ รอลุ้นเบิ่งครับเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจะเสร็จบ่ครับผม ก็ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆไปครับ เพราะว่าการเฮ็ดวันนี้มันต้องใช้เวลานะครับเนาะพี่น้องเนาะ ใช้เวลาครับผม ใช้เวลามากเลยครับเนี่ย เอาบูนครับใช้เวลาครับผมเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งตั้งสูงๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นบนสูงๆเนินๆครับผม นะครับสูงเนินๆครับเนาะ ผมก็มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่ง มันก็ติดสั้นๆเด้อครับเด้อกล้องมัน บ่มีขาตั้งครับผม ไม่มีขาตั้งครับผมไม่มีขากันกระแทกกันอย่างเนาะ มีขาตั้งขากันกระแทกแข็งเลย ครับผมเนี่ยครับ ตอนนี้ครับผมเห็นว่ามันก็จะเป็น เห็ดสะพาน ทางเดินลงไปพูนตรงนั้นก็จะเป็นเกาะกลางครับ นะครับเป็นเกาะแล้วก็จะเป็นสะพานอ้อมครับผม สะพานอ้อมเห็ดนาบัวข้างล่างนี่เป็นนาบัวหมดเลยครับ เลี้ยงปลาแน่เลี้ยงอย่างแน่ครับผสมผสานกันไปเนาะ ถึงฝั่งพูนครับผม รอติดตามมึงครับว่าจะตั้งซื้อว่าซื้ออีหยังเนาะครับเนาะ นาบัวคาเฟ่เขาเพิ่นก็มีแล้วครับผม เขาตั้งซื้อหยังก็รอติดตามมึงครับพี่น้องเนาะว่าเพิ่นจะตั้งซื้ออีหยังเนาะ อ่าว่ามันสิของจองบ่ มันสิเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ บรรยากาศก็ดีครับผมยามเช้าๆครับเย็นสบายครับ นี่ครับ จะเป็นทางผ่านครับผมในตำบลครับผม อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม นะครับ นะครับเนาะ บ้านก็จะอยู่ฝั่งพูนครับผมบนต้นไม้หลายๆผลนะครับผมขึ้นอยู่ผลนะครับเนาะ กอกงัวแน่ป่านแน่นะครับเนาะ พี่น้องเขาเบิ่งแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ ให้ช่องเคยซิน Channel บาวแหวมด้วยครับเด้อ อ่า เป็นช่องใหม่ครับผม พี่น้องกดแชร์กดไลค์ได้หลายครับผมจะมียอดการติดตามสิอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าหลังจากอ่า รถแมคโครปรับเสร็จแล้วเสียวน้ำลงจังใดนะครับเนาะ อ่าต้นบัวแบบใดกาแฟจะเกิดขึ้นแบบใดรสชาติดีบ่ อ่าอยากให้พี่น้องได้กดติดตามเบิ่งครับผม ว่ามันสิเป็นรูปแบบใดเนาะครับเนาะ ครับ วันสิออกมาดีหรือบ่ดีจังใดเนาะครับเนาะ ครับผม ใส่งบประมาณก็ใส่งบประมาณหลายบาทด้วยครับพี่น้องเนาะ ดินนี่ดินเหนียวนะครับเด้อนี่ฝนตกใส่นี่ย่างไว้เลยครับเล่เล่เฮ็ดต้องเฮ็ดสะพานนะครับเนาะตามหลักแล้วว่าสิบ่เฮ็ดสะพานคูสิบ่ใหญ่ปานนี้แต่ว่า เฮ็ดใหญ่คักรถแมคโครเฮ็ดให้เฮาใหญ่คัก ตอนที่ตกลงกันคือว่าเฮ็ดน้อยๆแต่ว่านี่เฮ็ดคูใหญ่แฮงคักเนาะครับเนาะ โอ้ ก็เลยว่าโอ้ใหญ่ก็ได้ใหญ่แล้วเนาะเฮ็ดได้แล้วเนาะ เอาเป็นว่ารอเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดต่อไปเนาะครับเนาะ เนี่ยครับ ฝั่งนี้ก็สิลงบัวเบิดเลยครับเดี๋ยวรอติดตามเบิ่งดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะว่ามันสิ สวยงามบ่หรือว่าเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะ นี่ครับเบิ่งนำกันไปเลย อากาศยามเช้าเย็นสบายสดชื่นครับผม ช่วงปีใหม่นี้เพื่อเดินทางไปต่างจังหวัดเดือเดือนจากกรุงเทพกรุงไทยเนาะเนาะ ก็ช่วยกันป้องกันปิดแมสครับผมเว้นระยะห่างงานสังสรรค์ก็หลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยงเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเป็น แหล่งเพาะเชื้ออย่างดีเลยนะครับเด้อถ้า บ่มีคนติดดอกครับเรียกว่าแค่เฮาบอกว่าเฮาป้องกัน บุคคลรอบข้างหรือว่าบุคคลที่เฮารักในครอบครัวเนาะครับเนาะ อ่า ผู้ใดบ่ทันฉีดวัคซีนครบก็ให้ฉีดวัคซีนนะครับเด้อบูสต์เข็มที่สามก็ สมมุติฉีดนำอำเภอนำโรงพยาบาลตำบลเพิ่นก็ออกมาฉีดให้พี่น้องได้แล้วเนาะครับเนาะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้บ่าวแว้ช่องเขยสุรินทร์ Channel ก็สิขอลาไปก่อนอัปเดตสถานการณ์เนาะครับเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ